โยเพื่อนๆสวัสดีทุกคน What's up วันนี้ผมจะมาทำคลิป เพลงเปิดของเกม Naruto Ultimate Ninja ภาคหนึ่ง กันเลยและเริ่มต้นกันแล้วนะครับ เปิดตัวภาคหนึ่งก็แหละรู้สึกดีขึ้นเยอะหน่อย ไปตัวผมเหลือเวลาพูดคุยกับระบบตัวเกมหน่อยละ
Naruto Ultimate Ninja!
อุ๊ปส์ขอโทษที ผมลืมเปิดระบบสวิตช์ ผมขอตัดต่อนิดนึง วันนี้เข้าสู่ระบบตัวเกมกันแล้วครับพี่น้อง
Play through each character's story.
หมวดเนื้อเรื่อง
Complete various missions and earn money.
ภารกิจ
Practice fighting moves.
การฝึก
Freely select characters and begin battle.
Free Battle
View items obtained.
และบ้านของนารูโตะและร้านช็อปกาชาปอง
Purchase items.
โอเคผมขอปิดคลิปเท่านี้แล้วครับพี่น้อง